รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดของเดือน ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้นะมี อากาศก็หนาวลงเย็นนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง วันนี้จะพาท่านมาศึกษา ธรรมชาติของชีวิต ธรรมชาติของชีวิตนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทำไมพระเจ้าทรงเลือกมาเกิดในโลกมนุษย์เพราะว่า เห็นธรรมชาติสามอย่างนี้เอง ธรรมชาติสามอย่างที่ว่านั้นคืออะไรคือเกิดแก่ตาย เมื่อพระองค์ทรงเห็นธรรมชาติเหล่านี้ก็เลยคิดว่าจะต้องมาแสดงให้มนุษย์นั้นเห็นว่าสามารถ ออกจากเกิดแก่ตายได้ ในเรื่องอย่างเนี้ยเราบางที เอ๊ะเราจะไม่คิดจะออกเลยว่า พอเกิดมาแล้วมันก็แก่ตายหรือแก่เจ็บตายแล้วเนี่ยไม่คิดออกมั่งหรือ นะที่พระเจ้าว่ามนุษย์ทั้งหลายนั้น มัวยุ่งกับการงาน ก็เลยไม่คิดว่าจะต้องออกจากเกิดแก่ตายอย่างไร ก็คิดแต่ว่า อยากจะต้องเกิดใหม่โดยมีความคิดว่าถ้าไปเกิดใหม่คงจะดีกว่า กว่าปัจจุบันนี้นะ จนเกิดมีความเชื่อขึ้นในสมัยครั้งพุทธเจ้าก็คือบอกว่าภพใหม่นี่แหละเป็นการที่ดี เมื่อตายแล้วไปได้ภพใหม่แล้วจะได้ ไปที่ดีกว่าเดิมอย่างเงี้ย แต่พระเจ้าก็บอกไม่ใช่ ภพใหม่ที่จะได้มันมันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างที่เราปรารถนาอย่างเดียวถ้าหาก ไม่มีหลักเกณฑ์ที่พระเจ้าว่าถ้าไม่มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มีศีลอย่างดีเนี่ยพระพุทธเจ้าว่ากำหนดภพของตัวเองไม่ได้ แต่ถ้ามีศรัทธามีศีลนะมี มีศรัทธามีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีลเป็นที่ตั้งเนี่ย พระเจ้าว่าเป็นโสดาโสดาบันเป็นต้นไปเนี่ยสามารถกำหนดภพที่เกิดได้คือได้มนุษย์และเทวดา เรายังไม่ได้สร้างเครื่องมืออันนี้และโยมคิดว่าจะไปสู่สุคติที่ดีอย่างไร โดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลายเนี่ย วันๆหนึ่งก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องนั้นเรื่องนี้อ้าวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเป็นไข้นะช่วงนี้ก็ป่วยกันเป็นไข้หวัด หน้าฝนก็เป็นไข้หวัดหน้าหนาวก็เป็นไข้หวัดหน้าร้อนก็เป็นไข้หวัด มันก็เป็นอย่างนี้โยมก็เห็นว่าเนี่ยอ้าว เดี๋ยวคนนั้นแก่เดี๋ยวคนนี้เจ็บเดี๋ยวคนนั้นตาย ก็มีอยู่อย่างนี้ และกฎอันเนี้ยที่พระเจ้าว่าเป็นกฎธรรมชาติที่ พระองค์มาเกิดบนโลกมนุษย์นี้ก็มาแสดงช่องทางที่จะออกจากเกิดแก่ตาย ธรรมชาติสามอย่างนี้พระเจ้าใช้คำว่า ออกจากสิ่งนี้ได้เพราะธรรมชาติสามอย่างนี้ไม่ใช่เกิดเพราะ เทพเจ้าบันดาลผู้ศักดิ์สิทธิ์บันดาล หรือใครๆที่จะมาบันดาลนะแต่มันเกิดด้วยเหตุปัจจัย ธรรมชาติเหตุปัจจัยนี่แหละที่พุทธเจ้าใช้คำว่าปฏิจจสมุปบาท เป็นสิ่งที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วธรรมชาติของ เกิดแก่ตายมันก็ตามมาซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติอันนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพุทธเจ้าจะเกิดก็ตามไม่เกิดก็ตามธรรมชาติอันนี้ก็มีอย่างนี้ นั้นหลายคนกังวลว่าโอ้เดี๋ยวพระไปบวชหมด หรือโยมไปบวชเป็นภิกษุณีหมด โลกนี้ก็คงไม่มีใคร สืบพันธุ์หรือรักษาไว้เผ่าพันธุ์วงตระกูลนี้ ไม่จริงหรอกผู้เจ้าผู้เจ้าจะเกิดมาก็ตามไม่เกิดมาก็ตามคนมันก็แก่เจ็บตายอย่างนี้ ก็มีเผ่าพันธุ์สืบทอดกันมาอย่างนี้อย่างเงี้ย ยาวนานหลายพันหลายหมื่นหลายแสนปีมันจะไปอย่างนี้ของมันอย่างเงี้ย นั้นเราทั้งหลายเมื่อเข้าใจในความหมายที่ว่าธรรมเป็นที่อาศัยกัน เราก็จะเข้าใจว่าธรรมชาติของชีวิตเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติของชีวิตเพราะการเกิดเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีเนี่ย พุทธเจ้าตถาคตจะบังเกิดก็ตามจะไม่บังเกิดก็ตามธรรมธาตุนี้ก็มีขึ้นแล้วบังเกิดแล้วนะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสในเรื่องสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่า กฎธรรมชาติเหล่านี้มันเป็น อย่างเช่นพระองค์ทรงตรัสว่า ความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ตั้งอยู่แห่งธรรมดาที่เรียกว่าธรรมัตถิตตา คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็แก่เจ็บตายเงี้ยมันเป็นธรรมดา แล้วก็ ความที่เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นอิทัปปัจจยตา แล้วบทธรรมอันนี้แหละที่พระเจ้าทรงสามารถ ฟันฝ่าออกจากความเชื่อทั้งหลาย คนสมัยโบราณเขาก็เชื่อว่ามีและก็ไม่มีสองกลุ่มนี้ อีกสองอีกกลุ่มหนึ่งก็มีอีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่มีหรอก หรืออีกกลุ่มหนึ่งโอ้ยมันเกิดขึ้นลอยๆหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็บอกมีพ่อพระเจ้าบันดาลมีอยู่สี่กลุ่มที่เขา ถกเถียงกันในสมัยก่อนนั้น มาจนถึงนักปฏิบัติก็เถียงกัน ว่ามีและไม่มีนะ พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าก็ไม่ปฏิเสธว่ามีและไม่ปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าก็เลยใช้คำว่าอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทนี่แหละ หรือว่ามรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นทางสายกลางจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ มีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี สิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปทรงแสดงสายเกิดสายดับให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่เรายึดถือว่ามีในอนาคตมันก็จะไม่มี แล้วมันก็เวียนมาจากสิ่งไม่มีก็มามีแล้วก็ไม่มีก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือน สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะอาตมาถามว่าโยมสุขทุกข์เป็นไงโยมเอาสุขทุกข์มาให้อาตมาดูหน่อยโยมก็เอามาไม่ได้ แต่เรารู้ว่าสุขทุกข์นั้นเป็นอย่างนี้ สุขเพราะความพอใจประสบความสำเร็จ ทุกข์เพราะไม่พอใจไม่ประสบความสำเร็จ หรือเฉยๆต่อเหตุการณ์ทั้งหลายได้มันก็มีอย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเนี้ย นะพระองค์ทรงกล่าวเนี่ยอารมณ์อย่างนี้มันก็เป็นของโลกมีมาอย่างนี้ผู้เจ้าจะเกิดก็ตามไม่เกิดก็ตามก็ก็เกิดขึ้นอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่ว่าสุขทุกข์นี่แหละทำให้เราเกิด สุขก็เกิดสุคติหรือมนุษย์เทวดาทุกข์ก็ได้สารโลกเสดชานเปรตวิสัยอย่างเงี้ย ในสองอย่างนี้แหละพระองค์ทรงตรัสนี่ก็เป็นธรรมชาติ ในหลักของธรรมชาติอย่างนี้แหละเราก็มาพิจารณาศึกษาในชีวิตของเราเนี่ย ที่มันเป็นตถาตาเนี่ย มันเป็นเช่นนั้นเองก็คือ ถ้าเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายนะ พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทิ้งไปกระดูกนี้ เหลือแต่รูปนะเข้ารูปก็ไม่มีเหลือแต่กรอบรูปแล้วนะเข้าก็หายไป มีแต่กระดูกกระดูกถ้าเอาใส่โกศไว้ดีหน่อยก็อาจจะอยู่ไปอีกระยะหนึ่ง แต่ว่าอีกระยะหนึ่งกระดูกที่ในโกศก็สลายย่อยเป็นฝุ่นเป็นฝงไปอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้นี่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตาคือความ ที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะธรรมอันนี้แหละพุทธเจ้าทรงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ซึ่งแปลว่าเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เพราะมีภพเป็นปัจจัยชาติก็มีนะพระองค์ก็ทรงอธิบายเรื่องนี้เลยว่า เพราะมีภพเป็นปัจจัยชาติก็มีนะชาติก็คือการเกิดอะ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยการเกิดเป็นปัจจัยชรามรณะก็ย่อมมีเห็นไหมก็ตามมา เพราะชรา มรณะมีก็ไปไหนนะเศร้าโศกเสียใจลำไรลำพันธ์พัดพากจากของรักของชอบใจก็มีอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเนี้ย ก็จากสิ่งเนี้ยนะแล้วพระองค์ก็ทรงอธิบายต่อไปว่า อย่างเช่นเพราะมีชาติเป็นปัจจัย นะแก่ตายก็จะมี มันก็จำหลักอย่างนี้ไว้ให้ดีว่าเนี่ยเพราะการเกิดนั่นแหละแก่ตายจึงมีกับเรา และก็มีกับทุกคนมีกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อันนี้คือธรรมชาติของชีวิตเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตเนี่ยเราจะทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราและเกิดขึ้นกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ที่พระเจ้าทรงตอบปัญหาพราหมณ์ พราหมณ์ไปบอกไปถามว่า ท่านสมณะโคดมในประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะเรียกพระพุทธเจ้าคือตถาคตกับสมณะโคดม สมณะคือแปลว่าผู้ปฏิบัติหรือผู้ผู้สงบโคดมคือเรียกชื่อโคตรตระกูลของพระเจ้านี่คือโคตมะแปลว่า ผู้มีการทำนารักเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ย มีโคเป็นเป็นเครื่องทำทำนานะ เลยตระกูลว่าโคตมะนะ <coughs> ทีนี้โคเนี่ย เขาก็ถามว่าท่านสมณะโคตมะนะ ท่านมีความ คิดเห็นว่าอย่างไร ในเรื่องอื่นๆพระองค์ก็จะจะถูกถามอย่างนี้หรือท่านตถาคตมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่างเงี้ย แต่พระเจ้าก็นี่แหละเพราะธรรมชาตินี้เอง ที่เราไปคิดค้นพบขึ้นคือธรรมชาติการเกิดถ้ามีการเกิดแล้ว แก่ตายก็จะมี มันไม่ได้เกิดจากใครมาบันดาลหรืออะไรๆที่มันเกิดขึ้นแต่มันมีปัจจัยอย่างนี้ ก็ส่งไล่ไปเลยตั้งแต่มีอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย พอไม่รู้ก็เกิดสังขารคือความคิดปรุงแต่งปรุงแต่งกายปรุงแต่งวาจาปรุงแต่งใจก็เหมือนเราไม่รู้ เราก็อยากจะไปเกิดเป็นเทวดา แต่พระเจ้าทรงรู้แล้วว่าเทวดาคืออะไร พระองค์ก็ทรงไปเกิดเป็นเทวดามาแล้วหลายๆชั้นไปเป็นท้าวสักกะมาสามสิบหกครั้งเนี่ย ท้าวสักกะก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะเป็นผู้ที่ได้ทานแล้วก็ไปเกิดเป็นพระราชาของเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็มีอายุ นานเหมือนกัน มีอายุถึง เท่าไหร่ สี่พัน ปีเลย เราเปรียบมนุษย์โลกมนุษย์ก็หลายพันล้านหลาย เก้าร้อยกว่าล้านปีอะไรมันนานมากนะแต่หมดบุญหมดวาสนาก็ต้องตายใช่ไหม เทวดาชั้นไหนๆน่ะมันแต่มันยาวนานเท่านั้นเองแต่หมดบุญหมดวาสนาก็ตายตายแล้ว บางทีก็ตกนรกบางทีก็ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยหรือได้มาเกิดเป็นมนุษย์ มันไม่เที่ยงอ่ะไอเนี่ยตรงนี้นี่แหละเราต้องกลับไปคิด เราไม่ได้คิดต่อว่าเออถ้าไปเกิดเป็นเทวดาแล้วจะได้เป็นเทวดาอีกพุทธเจ้าว่ามีน้อยมากเลย เป็นเทวดาจะกลับไปเกิดเป็นเทวดาอีกก็มีน้อยเป็นมนุษย์จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีน้อยอย่างเงี้ย น้อยขนาดไหนน้อยขนาดฝุ่นที่พระองค์เอาเล็บ เอานิ้วมือน่ะจิ้มไปในดินนะก็บอกเนี่ย ฝุ่นขี้ดินที่ติดที่ปลายเล็บเราเนี่ยกับฝุ่นที่ในแผ่นดินเนี่ยถือแผ่นดินเนี่ยไหนมากกว่ากันเนี่ย ภิกษุก็ว่าแผ่นดินมากที่ปลายเล็บน้อยมากจะส่วนก็ยังไม่ได้เลย พระเจ้านี่แหละการเกิดเป็นเทวดาจะได้เกิดเป็นเทวดาอีกก็เท่ากับฝุ่นปลายเล็บ เป็นมนุษย์ก็เหมือนกันอย่างเนี้ย คราวนี้เมื่อเราเข้าใจในกฎเกณฑ์อย่างเนี้ย โยมก็จะเข้าใจอ๋อธรรมชาติชีวิตเป็นอย่างนี้ แล้วทำยังไงเรายังอยากจะเกิดอีกอ่ะเกิดอีกก็ต้องแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงตรัสให้เห็นว่าเนี่ยเพราะเราไม่รู้ไม่รู้ก็เลยปรารถนา ให้ไปเกิดที่ดีไปเกิดเป็นสวรรค์เป็นนางฟ้านะ ดียังไงก็แก่เจ็บตายอ่ะ ในห้าภูมิเนี่ย ห้าห้าภูมิมนุษย์ เทวดานรกสเดจานเปรตวิสัยเนี่ยผู้เจ้ามีเกิดแก่ตายหมดเลย นั่นสิ่งที่ไม่มีเกิดแก่ตายมีที่เดียวคือ นิพพานนะคือแดนแห่งธรรมะเนี่ยจะไม่ต้องเกิดแก่ตาย แต่ทุกคนไม่อยากไปเพราะว่าถ้าไปตรงนี้แล้ว บางคนก็บอกโอ้นิพพานมันไม่มีความสุขไม่มีสนุกสนานอันนั้นนะอันนั้นนะเขาก็ยังเพลิดเพลินในความสุขความสนุกสนาน แต่นิพพานนี้ไม่มีมันเป็นนิจจัง นะพระพุทธเจ้าโอ้กว้างใหญ่นิพพานนี้นะ แต่คนทั้งหลายไม่รู้ช่องทางไป ช่องทางไปนิพพานของพระเจ้าเจริญอานาปานสติมีสติอยู่กับลมหายใจ ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจให้รวดเร็ว และเราจะได้แตะพบนิพพานอย่างแน่นอนอย่างเงี้ย นิพพานเป็นที่หนึ่ง ที่ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายไม่มียาวไม่มีสั้น ไม่มีสวยไม่มีงามนะ แต่ว่าสิ่งนั้นนะเป็นนิจจังอย่างเงี้ยอย่าเอาสิ่งไม่มีมาเปรียบให้มันมีมันคงเป็นไปไม่ได้ก็มันไม่มีอ่ะ อ่าอาตมาจะถามโยมอย่าง เนี่ยโยมหลายคนโยมดวงจันทร์โยมสุเทพ โยม ผ่านเนี่ยถามว่าโยมเคยเป็นเด็กไหมนะ โยมก็เป็นเคยเป็นไหนแล้วเอาเด็กมาให้อาตมาดูที่ เอาเอาตัวของโยมที่เป็นเด็กมาให้ดูหน่อยไง โยมก็เอ้ามันหมดไปแล้วเด็กอ่ะ ก็ก็จะเอาเด็กมาให้ดูยังไงอ่ะเห็นไหม มันเหมือนสุขทุกข์นะ จำได้ไหมรู้ความคิดปรุงแต่งวิญญาณตัวรู้แจ้งนะ มันเอามาดูมาให้ดูไม่ได้ ในบทธรรมที่เราสวดตอนเช้าธรรมเช้าอ่ะ รูปไม่เที่ยงรูปเป็น อนิจจัง เวทนาเป็นอนิจจังสัญญาเป็นอนิจจังสังขารเป็นอนิจจังวิญญาณเป็นอนิจจังนะ รูปเป็นอนัตตาเห็นไหมเวทนาเป็นอนัตตา สัญญาจำได้ไม่รู้เป็นอนัตตาสังขาร การปรุงแต่งก็เป็นอนัตตาวิญญาณก็เป็นอนัตตานะ สรุปรวมความแล้วก็ รูปทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยมันมีตัวมีตนตรงไหน พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยเราพิจารณาเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วซึ่งพอแล้ว ผู้เจ้าเบื่อแล้วหน่ายแล้วที่จะเกิดในภพไหนๆเพราะการเกิดทุกคราเป็นทุกข์ลำไป แต่ปัญหาว่าเรามันไม่เบื่อนะ มันไม่เบื่อเกิด มันเหมือนเราไม่เบื่อกินข้าวไม่เบื่อที่จะ เสพคบกับกามคุณทั้งห้าคือมีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะอยู่เนี่ยมันยังพอใจอยู่ บางคนก็พอใจในการ โอบกอดสวมจับหรือพอใจในที่อยู่อาศัยพอใจในอาหารการกิน พอใจในเครื่องแต่งกายพอใจในภูมิประเทศ พวกนี้มันเป็นกามทั้งหมดเรียกว่ากามคุณของโลกอย่างเงี้ย มันเกิดความพอใจอย่างนี้ก็เลยไม่อยาก ไม่อยากจะหยุดความพอใจเมื่อมันไม่หยุดความพอใจมันเกิดความพอใจมันก็เข้าสาย อิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทเลยนะเพราะมีอวิชชาไม่รู้ก็เกิดสังขารปรุงแต่ง ปรุงแต่งวิญญาณกับนามรูปก็สร้างตาสร้างหู แล้วก็ตาหูก็ไปยึดมั่นว่าตาเราหูเราจมูกเราลิ้นเรากายเราเป็นของเราก็ยึดเข้าไปอีกอย่างเงี้ย แล้วก็ในที่สุดพอจะแก่จะตายแล้วโอ้ขอให้เราไปเกิดที่ดีไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนู้นชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ย ยึดบ้านยึดเรือนยึดอะไรต่างๆนานาว่าเป็นของเราตายแล้วก็แบมือออกโอ้ไม่เอาอะไรไปได้สักอย่างเลยอย่างเงี้ย ทำเกือบเป็นเกือบตายในที่สุดก็ได้แค่โลงโลงก็เผาทิ้งอีก เอาอะไรไปได้ร่างกายตัวเองก็ถูกเผาถูกทิ้งไม่มีใคร มาทำให้กายของเราที่ตายแล้วมาเหมือนอย่างเดิมได้แล้วอย่างเงี้ย เราจะต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ธรรมชาติของชีวิต เราจะคิดว่าคนอื่นเป็นเราไม่เป็นมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วพระเจ้าบอกอันนี้เป็นเป็นอมตะความจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้กล่าวว่าไม่ตายเป็นสัจธรรม มนุษย์ในปัจจุบันนี้ก็ตามในอนาคตก็ตาม ที่เกิดมาแล้วต้องแก่ตายหรือแก่เจ็บตาย เราก็แก่เจ็บตายโยมก็มาดูสิอย่างอาตมาเนี่ยหกสิบปี อาตมาก็เห็นปู่ย่าก็ตายไป จากอาตมาแล้วพ่อก็ตายไปจากอาตมาแล้วเห็นไหม ตอนนี้ก็เหลือแม่ก็อีกคนแม่ก็แปดสิบกว่าแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะตายจากอาตมาแล้วอาตมาก็ต้องตายจากโยมแม่ มันไม่มีใครเหลือเลย โยมไปงานศพโยมก็ต้องดูโอ้โยม สมัยก่อน ยุคอาตมาหรือยุคก่อนอาตมาอาจจะมีลูกเยอะสิบสองคนก็มี สิบห้าคนก็มีเนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะอ่านคนนี้มีลูกแปดคนเก้าคนคนที่นี้ก็ตายไปแล้วคนนี้ก็ตายไปแล้ว แม้แต่คนที่ ตายอยู่ปัจจุบันก็หมดแล้วอย่างเงี้ยบางคนตายหมดเลยอ่านประวัติแล้ว คนสุดท้ายคือคนคนที่เผานั่นอย่างเงี้ย เราก็ไปดูไปฟังโอ้มนุษย์เกิดมา เท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น เนี่ยธรรมะของพระเจ้าอะไรก็ตามภิกษุทั้งหลายถ้ามีการเกิดขึ้นการดับสลายแตกสลายไปก็มีกับสิ่งนั้น อันนี้เรามันไม่ได้ฟังธรรมอย่างนี้แล้วก็ว่าโอ้มันต้องมีมันต้องเป็นถ้าซื้อของมันซื้อดีๆของดีไม่มีในโลก มันก็ใช้มีระยะของมัน โยมซื้อรถเขาก็รับประกันสามปีสี่ปีนี่อย่างนานแล้วนะ ซื้อของใช้ของอะไรรับประกันหนึ่งปี ถ้าอาหารก็อาจจะหนึ่งวันสองวันเจ็ดวันหรือหนึ่งปี แล้วแต่อุปกรณ์ถนอมอาหารได้ขนาดไหนอย่างเงี้ย มันมีอายุหมดอะ ตึกลานบ้านช่องของเราถ้าเป็นปูนเป็นตึกก็อาจจะอยู่ได้ ห้าสิบปีหรือว่าร้อยปีมันก็พังใช่ไหม มันมันเป็นอย่างนี้ไม่ว่าโยมจะปลูกผักปลูกสวนปลูก ข้าวปลูกผลไม้อะไรมันก็มีอายุหมดโยมก็เห็นไหมต้นมะนาวตายต้นทุเรียนตายต้นมะม่วงตายต้นกล้วยตายมันก็มีให้เราเห็นอยู่แล้ว คือเนี่ยมันธรรมชาติของชีวิตสิ่งใดก็ตามถ้ามีการเกิดแต่มันต่างจากกันจากเรานั่นเองต้นข้าวต้นหญ้าต้นไม้มันไม่มีวิญญาณ แต่มันมีธาตุสีเหมือนเราอย่างเงี้ย เมื่อเข้าใจอย่างเนี้ยก็จะเข้าใจรวบยอดว่าอ๋อนี่ธรรมชาติชีวิต ทำอะไรก็ตามเราไปประสบพบเจอ กับเพื่อนรอบข้างเราหรือใกล้ๆตัวเราหรือตัวเรา บางคนตายไปก็มีตายไปสองสามวันฟื้นมาก็มีอย่างเงี้ย นี่ก็คือธรรมชาติแต่พระเจ้าทรงเห็นอย่างนี้ก็เลยเห็นว่าธรรมชาติที่ออกจากเกิดแก่ตายคือเข้าใจมัน จิตนี้ถ้ามันไปเกิดแล้วมันก็ดับ เมื่อจิตนี้ไปเกิดดับพระเจ้ามันอันตรายนะจิตที่ปล่อยให้จิตไปเกิด กับ สุขกับทุกข์ กับสัตว์กับธรรมชาติ เพราะสิ่งนี้จะทำให้มีที่เกิด พระเจ้าเห็นขนาดนั้นเลย แต่เราไม่งั้นโอ้ชอบดอกไม้สวยๆก็ไปเกิดที่ดอกไม้เป็นต้นไม้เป็นดอกไม้เห็นไหม ก็จึงมีลูกกับเทวดาเทวดาเกิดจากต้นไม้เกิดจากหน่อจากต้นจากยอดจากตามีหมดอะวิธีการเกิด อันพืชผลผลไม้หรือพืชพันธุ์อาหารที่เกิดขึ้นบนโลกจึงไม่หมดไปจากโลกเพราะมนุษย์ชอบกินนี้นะเขาก็ปลูกก็สร้างสรรค์ เพราะว่าผลไม้นี่ก็ ต่ออายุของเขาด้วยการมีรสหวานนะ มีรสอร่อยคนกินสัตว์กินติดใจก็เอาเม็ด พันธุ์ไปขยายเห็นไหมต้นไม้จึงไม่หมดไปจากโลก ผลไม้ก็ไม่หมดไปจากโลกนะก็เหมือนมนุษย์เราก็ไม่หมดไปจากโลกเพราะเรายังดินดีพอใจอร่อยในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอยู่อย่างเงี้ย พอใจที่มีเพื่อนมีน้องมีปู่มีย่ามีตามียายอยู่ แต่บางทีไปฟังประวัติแล้วพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายตายไปหมดแล้ว อย่างอาตมานามสกุลธรรมสอนลำดับญาติ แถวบ้านปากแขลำปางเนี่ยก็ตายไปหมดแล้วเอามากลับไปไม่มีใครรู้จักอาตมาเลย หมดแล้ว หมดก็คือหมดอ่ะเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของชีวิต แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปตราบใดถ้ามียังการเกิดอยู่ อันนี้แหละพุทธเจ้าว่านี่แหละคือธรรมชาติของชีวิต ชีวิตคือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือชีวิต สิ่งใดมีการเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วแล้วก็ดับไป เพียงเท่านี้ก็พอแล้วที่จะเบื่อหน่ายพอแล้วที่จะคลายความรักความปรารถนา แล้วก็หันมาพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลมีทาน ถ้าอยากจะเกิดอีกก็หมั่นสมาทานศีล น้ำมันให้ทานก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่ดีไปเกิดเป็นเทวดาที่ดี ถ้าเบื่อแล้วพอแล้วใกล้แล้วหยุดแล้วก็ไม่ต้องเกิดแล้ว เอาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย พอเกิดเมื่อไรก็ถูกเผาถูกทิ้งถูกฆ่าถูกแทงถูกตัดคอ ถูกเบียดเบียนถูกแย่งชิงทรัพย์สินเงินทองมันมีไปหมดอ่ะ คนมันมีวิบากกรรมต่อกันก็เลยมาทำไม่ดีต่อกัน แต่พระเจ้าทรงเห็นอย่างนี้ก็หยุดเลยหยุดการเกิด นี่ก็คือหยุดการเกิดของพระเจ้าก็คือฝึกอานาปานสติลมหายใจเข้าหายใจออก ถึงเข้ามันจะเป็นสุขเป็นทุกข์มันก็ดับ แม้แต่เฉยๆมันก็ดับ เห็นลมหายใจเกิดดับชีวิตก็เกิดดับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของเกิดดับ อันนี้คือธรรมชาติไม่ได้เกิดสารสร้างด้วยเหตุอะไร แต่มีเหตุปัจจัยอย่างนี้นะพระองค์ทรงตรัสรวบยอดว่าเป็นตถตาเช่นนั้นเอง เป็นอิทัปปัจจยตาเพราะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอย่างนี้ ก็ถ้าสิ่งไม่มีมันก็ไม่มีนะ ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดสิบหกท่านด้วยกันนะ มีคุณพิสมัยคุณสิงห์นี่มาจากไหนไม่รู้หน้าใหม่นะ มีมงคลจินดาศรีอยู่อุทัยธานี มีผ่านโนแก้วอยู่คลองลานกำแพงเพชรคุณสุเทพอยู่ บ้านทุ่งสมปอยนะ แม่ชีก็อยู่ที่วัดนี่เองนะ ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรม เห็นชีวิตเป็นอย่างนี้มันไม่เที่ยงนะนะอย่าไปไปตั้งความปรารถนาอะไรที่ ให้มีการเกิดการเวียนว่ายมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ แต่เมื่อเราเข้าใจสรุปรวบยอดว่า ทุกคนเกิดมา ต้องพบกับแก่ตาย ว่าเลวตะเห็นอู้ นี่ยายของเธอเหรอว่าใช่แล้วต่อไปเธอจะแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละคนเราเกิดมาต้องแก่อย่างนี้ เรวตะโอ้ยจะไปมีประโยชน์อะไรอยู่กับคนแก่เราไม่เอาแล้วเราจะไม่อยู่กับคนแก่ เราจะไปบวชกับพี่ชายเราอย่างเงี้ย เรวตะก็ได้เป็นพระอรหันต์เลยแต่แม่งก็วกวนอยู่กับแก่เจ็บตายนี้เองนะ ก็โมทนาก็เจริญพร